โอ้ไอ้แป้ง
เก็บเลยค่ะ
เรียนเลยนี่ อัดเรือเร็ว มือมาจากนี่มาเดี๋ยวนั่งทุกคนนู่น เปลงมาเร็ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินเลยกินเลย ไป
นี่
ใส่เองใส่เอง
แต่งตัวเสร็จแล้วยัง
แต่งตัวเสร็จแล้วครับจะจัดกระเป๋าเสร็จแล้ว
โอเค
ล่ะ